สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางไผ่นะฮะ ข้างล่างก็เป็นถนนเพชรเกษมนะฮะ ถ้าวิ่งตรงไปก็จะไปทางท่าพระนะฮะ แต่ว่าถ้าวิ่งฝั่งนู้นนะฮะก็จะไปทางหลักสองสามพรานนครปฐมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลบางไผ่นะฮะ วันนี้ก็จะพานั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที จากสถานีบางไผ่ไปที่สถานีหลักสองเลยนะฮะ เป็นสถานีปลายทางนะครับ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าไปหลักสองต้องเป็นชานชาลาที่หนึ่งนะฮะ ก็สำหรับฝั่งธนบุรีนะฮะ พอมีรถไฟฟ้าเข้ามาก็เจริญขึ้นนะฮะ เดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายมากขึ้นนะฮะ แต่ก่อนก็เดินทางค่อนข้างลำบากนะฮะ เมื่อรถไฟฟ้ามานะฮะ สิ่งที่เราจะเห็นตามมาก็คือพวกบรรดาตึกใหญ่ๆนะฮะ ก็คือคอนโดนะฮะ ส่วนตรงนู้นก็เป็นฝั่งกรุงเทพนะฮะ เราก็จะเห็นตึกมหานครแล้วก็ตึกใบหยกอยู่นะฮะ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลพญาไทสามนะฮะ แล้วก็มีคอนโดอยู่ตรงนู้นด้วยนะฮะ คอนโดมิเนียมนะฮะ จากนี้ไปหลักสองก็หกสถานีเท่านั้นนะครับ ตอนนี้รถก็มาถึงแล้วนะฮะ สถานีต่อไปก็จะเป็นบางหว้านะฮะ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ ที่สถานีนี้
สถานีต่อไป สถานีบางหว้า ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station บางหว้า Train doors open on the left.
ตรงนู้นก็เป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้า
Passengers can connect to the Blue Line at this station.
บี ที เอส นะฮะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นถนนราชพฤกษ์นะครับ ตรงไปก็จะไปทางสะพานตากสิน ไอคอนสยามนะฮะ
สถานีต่อไป สถานีเพชรเกษม สี่สิบแปด ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station เพชรเกษม forty-eight. Train doors open on the left.
ตรงนู้นก็มีคลองนะฮะ คือคลองภาษีเจริญนะฮะ แต่ก่อนก็จะมีเรือด่วนโดยสารคลองภาษีเจริญนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ยุติให้บริการไปแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า จะกลับมาให้บริการเมื่อไหร่ แต่ก็ภาวนาให้กลับมาบริการเร็วๆนะฮะ เพราะว่าจะได้กระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็การเดินทางทางน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าผมสังเกตว่าหลายคลองฝั่งธนบุรีก็ยังมีสภาพดีอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคลองบางกอกใหญ่ บางกอกน้อย คลองภาษีเจริญ และอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เหมาะกับการสัญจรแล้วก็สามารถเป็นเส้นทางท่องเที่ยวได้นะฮะ สถานีต่อไปก็จะเป็นภาษีเจริญนะฮะ ก็ถ้าจะมาซีคอนบางแคต้องลงสถานีนี้นะครับ
สถานีต่อไป สถานีภาษีเจริญ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station ภาษีเจริญ Train doors open on the left.
แต่ ก่อนซีคอนบางแคเนี่ยเขาเรียกว่าฟิวเจอร์พาร์คบางแคนะฮะ และต่อมาก็เปลี่ยนเป็นซีคอนบางแคนะครับ นี่ครับซีคอนบางแคนะฮะ ข้างบนก็เป็นสวนสนุกนะฮะ แต่เป็นเจ้าใหม่นะฮะ ไม่ใช่โยโย่แลนด์แล้วนะครับ
สถานีต่อไป สถานีบางแค ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, Bang Khae. Train doors open on the left.
ก็ถ้าจะไปเดอะมอลล์บางแคนะฮะ ไม่ใช่ลงสถานีบางแคนะฮะ ต้องลงสถานีหลักสองนะครับ เพราะว่าติดกับถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ สำหรับเดอะมอลล์บางแคนะครับ ฝั่งธนบุรีผมว่าจริงๆวัดเยอะนะฮะ วัดเยอะแล้วก็คลองเยอะด้วย เมื่อกี้ก็ข้ามคลองมานะฮะ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีหลักสองแล้วนะครับ เป็นสถานีปลายทางนะฮะ ถ้าจะมาเดอะมอลล์บางแคต้องลงสถานีนี้นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที Attention please. This train terminates at this station. Thank you for choosing the M R T.
ก็สำหรับสถานี หลักสองนะฮะก็จะ เชื่อมต่อกับถนนกาญจนาภิเษกได้นะฮะ
สถานีต่อไป สถานีหลักสอง เป็นสถานีปลายทาง
ถนนกาญจนาภิเษกนะครับก็จะวิ่งมาจาก
จะเปิดทางด้านขวา ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า
พระรามสองนะฮะแล้วก็ วิ่ง
เอ็ม อาร์ที
ต่อไปจนถึงนครอินทร์บางบัวทองแล้วก็ไป
Next station หลักสอง This is the end of the line.
อยุธยาบางปะอินก็ได้นะครับ
Train doors open on the right. Thank you for choosing the M R T.
ตรงนี้มีที่จอดรถรฟมด้วยนะฮะ เป็นอาคารจอดรถนะครับ
สถานีหลักสอง หลักสอง Gap between train and platform.
เดอะมอลล์บางแคก็จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินจากบางไผ่ถึงหลักสองนะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ